สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านตอเจริญการยางค่ะ วันนี้พบกันนะคะ พบกันกรณีพิเศษพี่ๆค่ะ เพราะว่าวันพุธปกติร้านหยุดเนาะ ลูกค้าแปลกใจนะคะ วันนี้เปิดเฉพาะกิจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ามา อย่างวันนี้นัดไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมาไม่ทัน เดี๋ยวจะหยุดสงกรานต์แล้ว จะเดินทางกลับบ้านนะคะ กลัวแบบมาเรามันหยุดก่อนหรือเลิกงานค่ำเลิกงานมืดวันนี้ เธอโอกาสนัดนะคะ เป็นกรณีพิเศษนะคะลูกค้าก็มาใช้บริการตามนัดขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ลูกค้าพี่ๆที่กำลังแบบจะไปวันนี้ดีหรือเปล่าเนาะมาได้เลยลูกค้าค่ะนะคะ ไม่มีคิวว่างมากนะคะ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนยางนะคะโปรยาง265 65 17โยโกฮาม่า 13,500 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าโปรพิเศษสุดๆเลยสำหรับลูกค้าร้านต่อทุกท่านนะคะ265 65 17 สีเส้น 13,500 บาทเอ้า คันนี้มิตซูบิชิไททันตัวเตี้ย ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นล้อซีอูดพี่ๆนะคะ เดี๋ยวชมเลยหล่อแน่นอนนะคะซีอูด19หรือจะเป็นซีอูดรหัสอะไรนั้น เดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปนะพี่ๆขานะคะ ซีอูดนี่ก็ขายดีดีเนาะลูกค้ามันสวยลูกค้าสวยแบบคลาสสิกนะคะ โปรยาง17นี่เลยน้องกิจมารอแล้วค่ะ 13,500 บาทนะคะ ลูกค้า จริงๆเมื่อกี้รถฟอร์ดพี่เขาเปลี่ยนยางขอบ17นะคะลูกค้าบอกว่าไม่เอาอยากจะได้แม็กเดิมนะคะได้เลยลูกค้าค่ะถ้าเกิดว่าเป็นแม็กพร้อมยางก็จะมีตัวนี้ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้เลยนะใส่มาได้ BT 50หรือจะเป็น Ranger นะตัวนี้อยู่ที่ 16,500 บาทราคาแม็กพร้อมยางเลยนะคะยางปลายปี 2024 นะคะจบจากราคานี้รวม turn ของเก่าของเดิมของลูกค้าด้วยอันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้เช่นกันนะพี่เขาเลือกเป็นโยโกฮาม่าค่ะ 13,500 นะคะ มีหลาย choice นะพี่ๆยางขอบ17มีหลาย choice มากๆเลยมีโยโก 13,500 นะคะมี Bridgestone ปี 24 25มี Bridgestone HTAT พี่ๆนะคะ ยางล็อกข้อขอบ18ยังอยู่นะลูกค้าไม่รู้กำลังเดินทางมาหรือเปล่าลูกค้านัดมาใส่อยู่วันนี้นะไม่รู้ว่าจะเอาปี24หรือปี25ยางล็อกข้อปี24มี1ชุดค่ะตอนนี้นะคะ 12,000 อุ้ย 17,500 บาทลูกค้าปี24เนาะปี25อยู่ที่ 19,500 บาทค่ะนะคะยางขอบ17ก่อนนะคะเผื่อพี่ๆรออยู่ยางขอบ17นะพี่นะตัวนี้ HT สีเส้นจะอยู่ที่ 15,500 บาทค่ะพี่ๆนะเบอร์นี้เลยชุดนี้สัปดาห์ที่46ค่ะปี2024ลูกค้าก็ช่วย save งบไปหลายพันอยู่นะคะ 2,000 บาทเนาะถ้าเป็นปี25ก็จะมีเหมือนกันปี25จะอยู่ที่ 17,500 บาทนะนี่คือโยโกนะพี่นะโยโกสต็อกก็ยังมีพร้อมอยู่พี่ๆยังเหลือหลายชุดอยู่ถ้าก่อนสงกรานต์นี้ยังไม่หมดนะคะเผลอๆอาจจะหลังสงกรานต์เนาะเพราะว่ามีตัวเลือกหลากหลายแล้วลูกค้าไม่ใช่มีแต่โยโก Bridgestone นะคือมีทั้ง HT AT เลยพี่นะคะปี24 25บางคนก็เล็งปี24มาถึงร้านเปลี่ยนใจนะคะเอาแม็กพร้อมยางก็ดีเปลี่ยนใจเอายางใหม่ ปี25เลยก็ดีนะ ไอ้ก็ใหม่เหมือนกันพี่นะคะใหม่ สัปดาห์ที่44ลูกค้าอีกไม่กี่ปีก็อีกไม่กี่เดือนก็ขึ้นปี25แล้วลูกค้าก็ประหยัดนะคะตัวนี้จะเป็นAT 001ค่ะพี่ๆนะสี่เส้นยู 14,000ก็ยังมีครบเหมือนเดิมนะคะมีครบ ลูกค้าขายังครบอยู่ตอนนี้นะคะยังไม่มี ตัวไหนพร่องไปลูกค้ายังมีสต็อกนั่นเองพี่ๆสามารถมาได้เลยนะคะตัวนี้นะ AT 001 4เส้นอยู่ที่ 14,000 นะพี่ ล็อกโคขอบ18เนาะ AT 25กันเทค AT 25 4เส้น 19,500 ปี25นะพี่นะลูกค้าค่ะปี24อยู่ที่ 17,500 ลูกค้าสนใจเป็นไซส์ไหนอีกพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษนะพี่เนาะหน้าฝนน่าจะตกแน่เลยวันนี้นะคะไม่วันนี้อุ้ยพรุ่งนี้อย่าเพิ่งตกนะลูกค้านะโอ้ลูกค้าขานะเดี๋ยวมาแจ้งประชาสัมพันธ์ก่อนว่าพรุ่งนี้ใครมาใช้บริการนะคะนี่หน้าร้อนนี้พี่ๆไม่ต้องร้อนใจเพราะเรามีนะคะน้ำแข็งใสลูกค้าอุ้ย ต้องพูดอย่าพูดดังเนาะพี่ๆเพราะว่าพี่ๆมาวันนี้คือไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีน้ำแข็งใสลูกค้า นะคะเอาแค่เรารู้ในนี้นะพี่เนาะเอาแค่เรารู้ในนี้นะคะลูกค้าพรุ่งนี้มีน้ำแข็งใสนะคะเครื่องจัดให้แบบจุกๆเลยนะคะ ดับร้อนคลายร้อนนะพี่เนาะอากาศร้อนนะคะแต่วันที่10 11 12นี่ก่อนรัฐจะหยุดสงกรานต์นะคะมาเลยลูกค้านะคะมีลูกมีหลานพามาเนาะลูกค้ามากินน้ำแข็งใสอร่อยนะคะเย็นๆชื่นใจนะคะพี่ใส่ เครื่องให้จุกๆเลยลูกค้านะคะน้ำแข็งใสพรุ่งนี้3วัน10 11 12มาได้เลยนะพี่นะ เดี๋ยวพี่ที่มาวันนี้ก็มีเครื่องดื่มนะคะน้ำหวานน้ำสมุนไพรนะมีให้อยู่แล้วลูกค้าน้ำมะตูมเอยเก๊กฮวยนะคะมีให้อยู่แล้วอันนี้นะคะแต่พรุ่งนี้จะพิเศษก็คือน้ำแข็งใส ลูกค้าค่ะนะคะแถวนี้นะพี่นะ255 70 R16 ค่ะจองไว้แล้วหลายชุดอยู่นะคะ255 70 R16 Bridgestone Dueler นะคะ HT 685ตัวนี้ใส่แทน245ใส่แทน265 70 R16 ได้เลยนะพี่นะ4เส้น 12,000 พี่นะคะยางปี2024ยังใหม่ปี2024เลยค่ะลูกค้าขานะคะตัวนี้นะยังมีสินค้าอยู่ใครจะจองก็จองได้เลยลูกค้าเผื่อจะมาหลังสงกรานต์หรืออะไรแบบนี้เนาะกลัวสินค้าหมดก่อนกลัวไม่ได้ราคานี้พี่จองได้เลยนะคะตอนนี้ติดจองอยู่2ชุดพี่เขาอาจจะมาก่อนหรือหลังเดี๋ยวเขาแจ้งอีกทีนึงนะคะหา 12,000ราคาดีมากหรือว่าก่อนจะกลับบ้านจะมาหิ้วกลับไปฝากที่บ้านได้เลยนะพี่นะเบอร์นี้นะคะ ประหยัดนะคะใช้งานได้ดีด้วยตัวนี้นะ255 70 R16 ค่ะ กระบะไฮแลนเดอร์ไซส์กลางเลยขอบ 16 ทุกรุ่นทุกค่ายเลยสามารถใส่เทียบเท่าไซส์เดิมได้เลย สมมุติของพี่เป็น 245 265 แล้วพี่เนาะนะคะ ดูก่อนว่าลูกค้าอะไร ลูกค้าอะไรจ้าพี่เอซีอุดหนึ่ง ฮะ Hyper Dark เอาถูกหรือเปล่าเนี่ย ดูถูกอยู่ใช่ไหมดูเป็นอยู่ใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะพี่ ห้ารู ห้ารูสี Hyper Dark เนาะ โอเค ลูกค้าขำๆเลยพี่ ไปแล้วไปแล้วลูกค้านะคะ ไหวหรือเปล่าน่ะ <laughs> หลบเขาก่อนลูกค้าทางนี้จ้ะสี Hyper Dark รู้จักสีด้วยนะ พี่เก่งจริงๆสี Hyper Dark นะคะ เอาเป็นแม็ก Hyper Dark 5รูใส่มิตซูไททันจะได้ทำรีวิวพอดีเลยพี่ๆนะคะจะได้ทำรีวิวพอดีเลยมิตซูไททันครัวเตี้ยเนาะแต่ก็มีหลายคันละที่ใส่ไปนะคะพี่ๆซุ้มล้อเขาโป่งเนาะลูกค้าอันนี้ใส่ล้อเดิมล้อมันจะดูแบบว่าหุบพอใส่กับ ออฟเซ็ตนะคะล้อซีอูนน่าจะใส่ออฟเซ็ตศูนย์คิดว่านะพี่ๆก็จะดันออกมาเสมอซุ้มพอดีเลยนะคะเดี๋ยวพี่ๆจะได้ชมรีวิวเป็นภาพนิ่งอีกทีนึงเนาะและให้เวลาน้องเขาติดตั้งสักครู่นะพี่ๆ เดี๋ยวพาลูกค้าไปอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ซิวันนี้ ว้ายลูกค้าจะเล่าอะไรให้ฟังพี่ๆพรุ่งนี้ จะมียางขอบ18มาไม่รู้2หรือ300เส้นนะคะลูกค้ายางขอบ18อีกแล้วพี่ๆนะ ออเดอร์ไป300ลูกค้าแต่ว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมาได้ครบ2หรือ300หรือเปล่าเห็นเฮียเขาบอกว่าให้มาพร้อมกัน ให้มาพร้อมกันให้หมดนะพี่ๆอาจจะได้200ก่อนเนาะเดี๋ยวมายังไงเดี๋ยวน้อง stream ไลฟ์สดให้ชมแน่นอนเลยนะคะยางขอบ18เป็นเบอร์ที่ทางร้านขายดีมากๆ1รถพี่ๆใช้งานเยอะนะคะขอบ18 265 60 R18 ก็ยังได้ราคาดีราคาเดิมพี่นะ4เส้น HT เนาะ 21,500 ปี24ก็ 19,000 มีที่ HT นะลูกค้านะ AT 02ก็อยู่ที่ 21,500 ปี25ปี24ก็อยู่ที่ 18,000 แบบนี้ลูกค้าขายดีทั้งคู่เลยนะขวัญใจ พี่ๆที่อยู่แบบว่าขับใช้งานนะคือเป็นรถขอบ18ทุกรุ่นทุกค่ายเลยลูกค้า265 60 R18 นะคะขวัญใจนักเดินทางพี่ๆนะ ขอบ18กระบะก็ดี PPV นะรถอเนกประสงค์นั่นทุกรุ่นทุกค่ายเลยอันนี้จะเป็นสินค้าเข้าใหม่ลูกค้ามีแต่ฟอร์ดนะเมื่อวานก็ฟอร์ดมาเติมนะวันนี้ก็ฟอร์ดมาเติมเนาะลูกค้าฟอร์ดราคาดีราคาเดิมเหมือนเดิมพี่ๆจัดโปรเก่าแลกซื้อใหม่ไซส์เดียวกันอยู่ที่ 15,000 บาทนะยางปลายปี 2024 นะพี่นะมีทั้งตัวสปอร์ตไทเทเนียมก็มีลูกค้า Wildtrak ขอบ20มีครบเลยพี่ๆค่ะนะหรือลูกค้าจะเปลี่ยนเฉพาะยางก็ยินดีเช่นกันโอ้ยลูกค้าลืมบอก เฮ้ยอะไรนะเฮียเขาให้จัดโปร ยาง Goodyear ลูกค้า Goodyear 255 255 65 R18 4เส้น 11,500 ลูกค้ายางขอบ18ถ้าเกิดว่าพี่หายางขอบ18ในงบที่ไม่เกิน 12,000 12,000นี่คือไม่เกินแน่นอนเพราะว่า 11,500 พี่ๆเนาะลูกค้าคะ 12,000มีทอนเอางี้ดีกว่า4เส้น 12,500 บาท 11,500 บาทโอ้ยลูกค้าพูดผิด 11,500 บาท Goodyear นะคะพี่ๆ255 65 R18 ที่ติดมากับ Ford Ranger ลูกค้า4เส้น 11,500 พรุ่งนี้พี่ๆแวะมาได้เลยนะมากินน้ำแข็งใส่ด้วยนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวลง เตรียมพร้อมแล้วพี่ๆเนี่ยนะถังน้ำแข็งมารอแล้วนะคะ น้ำแข็งใส ให้กินคนละ10ถ้วยเลยพี่ๆนะ เบาหวาน <laughs> พกยาเบาหวานมา <laughs> ลูกค้านะคะ พี่ๆสนใจเป็นตัวไหนอีกซีวุฒ19ที่ขายดีเพราะว่ามันสวยคลาสสิกลูกค้าค่ะเนาะมันกำลังมาพี่มันเป็นเทรนนะตามเทรนตามกระแสไปแต่คิดว่าอยู่นานลูกค้าถ้าล้อสไตล์นี้เนาะมันแบบว่าคลาสสิกค่ะพี่ๆนะคะอุ้ยแล้วตัวนี้อยากจะนำเสนอมากลูกค้าค่ะพอมาใส่กับยางจับคู่กับยางรัดกับยางแล้วสวยๆลูกค้าเนี่ยนะมันเป็นซีอูดรหัส0อุ้ยรหัส40พี่ๆมีสี Hyper Dark แล้วก็สีดำนะคะหยอดแดงสวยๆแบบนี้สวยนะลูกค้าค่ะลายนี้ยังไม่มีใครประเดิมใส่นะลูกค้าพี่ๆถ้าเกิดว่า จะเป็นเกียรติเนาะมาใส่คันแรก รีวิวค่ะนะทำคลิปรีวิวหรือคันที่2คันที่3ตามมาแน่นอนลูกค้านะคะตัวนี้ราคาเท่ากันเลยนะคะอยู่ที่ชุดละ 29,000 บาทจับคู่กับยาง265หรือจะเป็น2 4 5 7 10 6ก็ได้นะคะพี่ๆนะนี่เลยจะได้รีวิวคู่กันซีกุดก็สวยหรือจะประเดิมลายใหม่ให้แอดมินดีพี่ๆค่ะสวยนะตัวนี้สีดำก็สวยพี่ สีดำอยู่ไหนสีดำอยู่ตรงนี้ลูกค้านะคะราคาเท่ากันเลยนะคะ12,500ถ้าเกิดเฉพาะแม็กเปล่านะคะรวมส่งต่างจังหวัดด้วยเลยนะพี่ๆสนใจแม็กลายไหนจะเป็น5รู6รูพี่ก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะนี่คือซีอูด40พี่ออฟ70ลูกค้าค่ะนี่นะมีทั้ง6รูแล้วก็5รูด้วยลูกค้าพี่สนใจก็ทักหาแอดมินได้เลยเผื่ออยากจะได้เฉพาะแม็กเปล่านะคะมียางอยู่แล้วก็หาแอดมินได้เลยค่ะอันนี้โยโกฮาม่าติดตั้งเสร็จแป๊บเดียวเองนะลูกค้าอันนี้คือใช้เวลาแป๊บเดียวเองเนาะจากที่เราคุยกันเมื่อสักต้นคลิปนี้ประมาณ15นาทีได้ไหมพี่นี่จะเสร็จแล้วนะลูกค้าโยโกฮาม่าค่ะขอบ17 4เส้นอยู่ที่ 13,500 เป็นโปรนะโปรโมชั่นอุ๊ยลืมแจ้งโปรนี้ ลูกค้าถ้าพี่เป็นใช้ตัวเตี้ยเนาะนี่เลยเนี่ยกำลังเปลี่ยนอยู่นะคะลูกค้าพอดีเลยมิตซูบิชิไททันแม็ก5รู4นะคะ แล้วก็จับคู่กับยาง235ยางใหม่นะ235นั่นเลยค่ะตั้งตรงนั้น235 6 56นะคะจัดโปรเอากับแม็กรุ่นใดก็ได้นะขอบ16เนาะ6รูหรือ5รูนะคะอยู่ที่ชุดละ 19,500 บาทรวม turn แม็กเดิมนะคะนี่คือโปรราคาพิเศษสุดๆเลยสำหรับช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ ใส่ตัวเตี้ยนะคะทุกรุ่นทุกค่ายเลยนะคะมีทั้ง5รู6รูนะคะจับคู่กับยาง 2 3 5 6 5 16เนาะ Bridgestone Dura-Ace R 660A ค่ะคือบรรทุกได้ดีเยี่ยมชุดละ 19,500 บาทนี่คือราคารวม turn นะเป็นโปรโมชั่นพิเศษเพราะว่าเฮียเขาให้จัดโปรยางเนาะราคาก็เลยซอบลงนะคะพี่ๆยางก็ราคาโปรล้อก็ราคาดีจับคู่กันแล้วก็หล่อลงตัวมากๆเลยนะใส่กับรถสีไหนก็สวยดุดันนะตามสไตล์เลยนะไม่มีเอาลูกค้าค่ะนะล้อแบบนี้คือสวยคลาสสิกจริงๆนะคะเดี๋ยวพี่รอชมมิตซูบิชิไททันตัวนี้ได้เลยนะนี่คือพี่เขาเลือกเป็นสี Hyper Dark นะเดี๋ยวน้องทำคลิปรีวิวให้พี่ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกค้าอัปเดตยางรถเก๋งขอบ15ใช่ไหมพี่ได้เลยค่ะลูกค้าค่ะ2ขอบ15ต้องขึ้นต้นด้วย185ลูกค้าค่ะ185 60 15นะคะมี Dunlop NSF E 300พัทลูกค้าค่ะ4เส้นจะอยู่ที่ 7,000 แล้วก็โยโกขายดี โยโกขายดีลูกค้าเหลือไม่กี่ชุดแล้วพี่ๆค่ะ185 60 15นะ4เส้นอยู่ที่ 7,900 ปี25ด้วยนะคะบอกแล้วลูกค้านะคะถ้าเป็นโยโกยางคือใช้ดีไม่แพ้ใครเลยนะคะเป็นรถเก๋งนะลูกค้านะไม่แพ้ใครแน่นอนแล้วก็จะมีเดตันราคาย่อมเยาเป็นทางเลือกนะคะ4เส้น4เส้น5,800มีอะไรบ้างมีเดตัน5,800 Dunlop 7,000 โยโก 7,900 ประมาณนี้เลยพี่ๆนะและยางที่ใส่กับมาสด้า2โดยเฉพาะใช่ไหมพี่นี่เลยลูกค้าค่ะแล้วจริงๆจะบอกว่าเอามาเพื่อมาสด้า2โดยเฉพาะเลยพี่ๆอันนี้คือเรื่องจริงนะคะ185 60 65 R15 เนาะไซส์นี้เลยนะคะลูกค้า4เส้นจะอยู่ที่ 7,500 บาทนะคะพี่ๆ7,500 บาทนะคะยาง Bridgestone ขอบ18ราคาที่แชทมาหรือเปล่าคะ ช่วยยืนยันในไลฟ์สดโอ้โหลูกค้านะพี่บดินนะพี่บดินถามมาประมาณกี่ปีแล้วที่เราอยู่ในไลฟ์สดมานะไม่เคยมีอันไหนไม่จริงพี่จริงทุกประการเลยนะคะลูกค้านะพี่บดินมาได้เลยนะคะลูกค้า มาได้เลยราคาในแชทนี่คือมีเป็นหลักฐานอยู่แล้วนะคะลูกค้า นะคะเหมือนกันลูกค้านะพี่บดินมาได้เลยค่ะพี่นะ รอพี่บดินมา4 ปีแล้วลูกค้านะคะ <laughs> พี่บดินนะแอดมินรอพี่บดินมา4 ปีแล้วนะคะลูกค้านะพี่บดินมาได้เลย วันหยุดสงกรานต์แจ้งวันหยุดสงกรานต์ก่อนวันหยุดสงกรานต์หยุดวันที่13ถึงวันที่16นะพี่นะเปิดวันที่17ค่ะเดือนเมษายนนะพี่นะตัวนี้ ลูกค้าแวะมาได้เลยค่ะราคาในแชทแบบนั้นก็เหมือนกันนะ เว้นแต่แบบว่าในแชทถูกกว่าทำไมไลฟ์สดบอกอีกราคาหนึ่งราคาสูงกว่าในแชทนะมันมีแต่อย่างนั้นพี่นะคะ นะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยราคาไม่เพี้ยนพี่นะคะก็ติดตามขึ้นลง ตามหน้าเพจตลอดนะคะลูกค้ามันสัมพันธ์กันพี่นะเหมือนกันลูกค้านะคะ265 60 R18 เนาะยังมีค่ะ AT02 นะคะ205 70 R15 205 70 R15 เอาโยโกหรือ Bridgestone พี่มี2ไซส์นะมี2ไซส์นะพี่นะเมื่อกี้ก็มีลูกค้าโทรมาถามมันเป็น พี่บอก205 70 R16 อ่ะเบอร์นั้นมันไม่มีพี่นะแต่205 70 R16 เนี่ยคือมียางป้ายแดงด้วยราคาดีนะพี่นะ Bridgestone 4เส้นอยู่ที่9,000พี่โยโกฮาม่าอยู่ที่ 8,000 เดี๋ยวพาพี่ไปดูดีกว่า พาลูกค้าไปดูดีกว่าเนาะ ไม่มีของซะละลูกค้ามีลูกค้าเพราะว่าเฮียให้แจ้งลูกค้าอยู่นะคะ205มาน่าจะมาแบบหลายชุดอยู่205 Bridgestone นะ4เส้น 9,000 นะคะแล้วก็โยโกอยู่ที่ 8,000 พี่เลือกเอาเลยนะ ลูกค้าเพิ่งจะมานี่แหละลูกค้า นี่ เนาะ FC รอเก็บเงินครบค่ะยินดีมากเลยพี่วดินมานะลูกค้านะคะเดี๋ยวถ้าพี่วดินเป็นแบบว่า FC แบบติดตามกันมานานเลยนะรับเสื้อไปเลย1ตัวลูกค้าค่ะเอาเสื้อร้านไปเลยนะคะ1ตัวพี่จะไปทำอะไรก็ได้จะใส่ก็ได้ <laughs> ลูกค้านะคะ พี่บดินนะให้พี่บดินเลยนะคะมาได้เลยนะ205 70 85นะพี่นะ Bridgestone 9,000 ลูกค้า สัปดาห์30ปี2024แล้วก็จะมีโยโกพี่เอาชุดนี้ก็ได้อะ ใหม่เหมือนกันสัปดาห์ที่46แบบนี้นะคะอันนี้คือมันใหม่นะลูกค้าแต่ว่าของมันเพิ่งมาจริงๆนะอันนี้โยโกพี่โยโก 8,000 เส้นสีก็คือยังอยู่เลยนะคะ อยู่ครบ4เส้น 8,000 บาทลูกค้าเลือกได้เลยจะเอาโยโกหรือเป็น Bridgestone ดีดูลวิทนะคะนี่ใหม่มากพี่นะแบบนี้คือใหม่จริงๆเลย เส้นสีแบบอยู่ครบทั้ง4เส้นเลยพี่นะคะ มานะลูกค้าเปิดจีแม่เลยค่ะยางป้ายแดงต่อเจริญการยางนะคะ มีทั้งโยโกนะพี่บอยนะ205เนาะ205นะต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะพี่เนาะเปิดวันพุธลูกค้าก็มาเพราะว่านัดกันไว้แล้วเนาะพี่ นะคะแสดงว่าหูมีสัจจะจริงๆนะลูกค้าบอกว่าเปิดเถอะวันพุธนะเดี๋ยวพี่ไปแน่นอนสัปดาห์นี้นะจริงๆแล้วก็กลัวเพราะว่าลูกค้าก็หยุดวันพุธอยู่แล้วพี่ๆนะคะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็จะมีกรณีฉุกเฉินกรณีพิเศษแบบนี้นะคะลูกค้าก็จะเปิดก็ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะที่มาตามนัดนะคะ พรุ่งนี้ นะคะ มานะพี่น้ำแข็งใสค่ะนะ อากาศร้อนแล้วแต่จะไม่ทำให้พี่ร้อนใจลูกค้าขานะคะมาเลยลูกค้าพรุ่งนี้เปิดแต่8โมงถึง5โมงค่ะคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ26557จ้ะโยโกฮาม่า 13,500 ขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะขอบพระคุณมากๆเลยแล้วก็สนใจเป็นไซส์ไหนเบอร์อะไรก็ทักแชทหาแอดมินนะพี่นะไม่ว่าจะเป็น location เอ่ยอะไรเอ่ยลูกค้าก็โยนเข้าแชทหลังบ้านได้เลยเนาะแอดมินพร้อมรอตอบอยู่นะคะขอบพระคุณค่ะ